สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน จินตนา Channel เหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชม นำแนวทางนะคะมาฝากมาตอนคุณผู้ชมเป็นแนวทางลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนาของวันที่ 27 ค่ะ 27 กันยายน 2567 นะคะคุณผู้ชม จินตนากะได้แนวทางมาฝากคุณผู้ชม จากเซียนต่างๆ หลายๆ เซียนนะคะ เอามาวางทางช่องจินตนา Channel ให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะ ก็มีนะคะของคุณผู้ชม ปู่บ้านดุงค่ะ ปู่บ้านดุงงวดที่ผ่านมากับบ่ผ่านเนาะค่ะคุณผู้ชม งวดนี้เป็นงวดที่ 2 ของเพิ่นค่ะ งวดที่ 2 ให้วิ่งรูด 9 กับ 2 ค่ะ แล้วก็ตัววินค่ะ 0 4 8 6 ค่ะคุณผู้ชม ตัวเด่น แล้วก็มีตัวรองด้วยค่ะคุณผู้ชม แถวนี้รองแถวนี้เด่นนะคะ คุณผู้ชมขีดเส้นใต้ให้ค่ะ ตัวเด่นมี 92 94 98 นะคะ ตัวรองนะคะมี 68 26 แล้วก็ 28 นะคะ แล้วก็เบิ้ล 99 22 เบิ้ลกับตัวเนี้ยค่ะคุณผู้ชม เอาตัวเด่นมาเป็นตัวเบิ้ลนะคะ ของปู่บ้านดุงค่ะคุณผู้ชม งวดนี้จะเข้าหรือจะหลุดตามกันเบิ่งค่ะคุณผู้ชม เพราะไม่มีใครรู้ว่าแนวทางจะเข้าหรือจะหลุดนะคะ แล้วก็งวดที่แล้วที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมอยากเบิ่งบ่คะ งวดที่ผ่านมาบอกเลยว่าไม่เข้าก็ไม่อยากให้ดูนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าแนวทาง ทุกๆ แนวทางค่ะคุณผู้ชม มันมีเข้ามีหลุดค่ะ เอาของจินตนายังบ่แล้วค่ะคุณผู้ชม ของก็ยังเหลือของปู่ 07 อีกอยู่ค่ะ ทุกๆ แนวทางมีเข้ามีหลุด แต่ว่าถ้ามันหลุดก็ไม่อยากให้ดูให้ช้ำใจนะคะคุณผู้ชมเนาะค่ะ ที่ผ่านมาเนาะ เดี๋ยวจินตนาให้ดูค่ะ ของจินตนากับผ่านอยู่เด้อค่ะคุณผู้ชม ผ่านเลขฝันนะคะเนาะ ของปู่ไม่เข้าค่ะคุณผู้ชม ว่างกระดาษ แล้วก็ต่อไปนะคะ เป็นของเซียนอ้ายค่ะคุณผู้ชมนะคะ เป็นของเซียนอ้ายค่ะ เซียนอ้ายงวดที่ผ่านมาเข้าไหมเนาะ ยังบ่ขีดเส้นใต้อีกค่ะ ของเซียนอ้ายวันที่ 25 ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวจินตนาเบิ่งก่อนค่ะคุณผู้ชม ขีดเส้นใต้ก่อน จะเอาให้ดูนะคะ ดูของงวดที่ผ่านมาค่ะ ของงวดนี้จะมานจะปังบอกะเบิ่งเอาเด้อค่ะคุณผู้ชม แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ของเซียนอ้าย เว้าก็ย้านบ่ถืกค่ะคุณผู้ชม ง่วงนอนแล้ว เว้าก็สิบ่ค่อยมีเสียงปานใดละ งวดที่ผ่านมาหลุดไปค่ะคุณผู้ชมนะคะ อันนี้งวดที่ผ่านมาค่ะ ค่ะคุณผู้ชม งวดนี้เซียนอ้ายให้วิ่งค่ะ 7 กับ 2 นะคะ วิ่ง 7 กับ 2 จับคู่ให้ 02 07 28 17 23 87 21 37 ค่ะคุณผู้ชม เน้น 02 07 28 17 23 87 แล้วก็ 37 ค่ะคุณผู้ชม เป็นตัวเน้น ส่วนที่ผ่านมาไม่เข้าค่ะคุณผู้ชม ไปกับบนล่างนำเด้อค่ะคุณผู้ชม ไปกับเซียนอ้ายค่ะ งวดที่ผ่านมาบ่ผ่าน งวดก่อนผ่านเนาะค่ะ งวดก่อนเข้าค่ะคุณผู้ชม แต่งวดนี้ไม่เข้านะคะ 27 เพิ่นเข้าอยู่งวดก่อนนะคะ เอาค่ะคุณผู้ชม ขอให้หมานให้ปังเด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งแนวทางทางช่องจินตนา Channel ค่ะ ไปอีกเซียนหนึ่งเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เดี๋ยวรออีกเซียนหนึ่งค่ะคุณผู้ชม เอาปู่ 07 นะคะคุณผู้ชมเนาะ เดี๋ยวจินตนาเขียนก่อนค่ะคุณผู้ชม ปู่ 07 ค่ะ ปู่ 07 ให้มานะคะ ปู่ 07 เลขวิ่ง ปู่ 07 ให้วิ่ง 1 กับ 2 บนล่างค่ะคุณผู้ชม 1 บน 2 ล่างนะคะ เดี๋ยวเขียนให้ก่อน ยังบ่ขีดเส้นใต้ค่ะคุณผู้ชม ดึกแล้วจินตนาก็อยากนอนเนาะค่ะ แต่ก็อยากลงแนวทางคุณผู้ชม เพราะว่างานจินตนามีค่ะคุณผู้ชม มื้ออื่นพรุ่งนี้ค่ะ มันเป็นงานเกษียณค่ะคุณผู้ชม คนเกษียณงานราชการเพิ่นจะมาแต่งหน้าค่ะ จินตนาก็ย้านบ่มีเวลาพอนะคะ หรือว่าบางทีมันฟ้าวขลุกขลักค่ะคุณผู้ชม คือมื้อวันพุธที่ผ่านมาเนาะค่ะ จินตนามาลงแนวทางให้คุณผู้ชมดูตอน 1 ทุ่มค่ะคุณผู้ชม ลาวพัฒนา คุณผู้ชมเลยบ่เห็นเลขเข้าเนาะค่ะ อย่างเช่นจินตนาฝันนะคะ คุณผู้ชมก็บ่ได้เว้าอธิบายยาว เว้าแต่ว่าฝันอันนั้นนิดๆหน่อยๆนะคะคุณผู้ชม เลยไม่ได้เสนอแนวทางให้คุณผู้ชมได้ฟังได้เห็นเลยค่ะ บ่มีผู้ใด บ่รู้ว่าผู้ใดจะเข้าเบิ่งทันบ่เนาะค่ะเนาะ จินตนาก็เลยอยากฟ้าวลงเนาะค่ะ เอา 21 อยากฟ้าวลงให้คุณผู้ชมได้เบิ่งให้ทันค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาสะเพร่ามากเลยค่ะคุณผู้ชม สะเพร่ามากๆเลย เพราะว่าไปเบิ่งเพิ่นทำพิธีจุดธูปอยู่จอมปลวกค่ะคุณผู้ชม จอมปลวกคล้ายพระเกจินั่งสมาธิอยู่อำเภอนากลางค่ะ ก็ห่างจากบ้านไป 30 กว่าโลนี่แหละค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็เลยกลับมาสายค่ะ กลับมาช้านะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเพิ่นทำพิธีตอนบ่ายค่ะ เพิ่นทำพิธีบ่าย 3 กว่าๆค่ะคุณผู้ชม บ่าย 3 ครึ่งด้วยซ้ำนะคะ เสร็จก็ 4 โมงกว่าธูปจะดับเนาะค่ะ กว่าจะเห็นตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ กะเลย ส่วนจะแยกย้ายกันอีกค่ะคุณผู้ชม พอคนเดินทางออกจากที่สถานที่ท้องที่จอมปลวกอยู่นะคะคุณผู้ชม แล้วออกพร้อมกันค่ะบัดนี้ มันกะช้านะคะ คนกะหลายค่ะคุณผู้ชม ฝนก็ไม่ตก แต่ว่ามันก็อากาศร้อนอบอ้าวนิดนึงนะคะ กะเลยออกมาช้าค่ะคุณผู้ชม มาถึงบ้านเฮากะว่าจะตั้งหลักได้เนาะค่ะคุณผู้ชม เพราะว่ามันก็ต้องโหลดคลิปอื่นอยู่นะคะ มาโหลดพร้อมๆ กัน โอ้ย ตาย ตาย ตายว่ะ เลยกะเลยบ่ทันค่ะคุณผู้ชม ทุ่มหนึ่งค่ะคุณผู้ชม ได้มาลงคลิปให้คุณผู้ชมเบิ่ง ทุ่มหนึ่ง ทุ่มกว่าๆ ด้วยซ้ำค่ะ จนว่าแนวทางสิออกเนาะค่ะคุณผู้ชม จั่งค่อยเอามาให้ได้เบิ่งกัน ช้าคักหลายค่ะ งวดนี้จินตนาจะฟ้าวลงให้ก่อนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ของปู่ 07 ค่ะคุณผู้ชม ปู่ 07 ให้มาวันนี้ค่ะ เป็นแนวทางลาวพัฒนา ปู่ 07 วิ่ง 1 กับ 2 ค่ะคุณผู้ชม เน้น 1 นี่บนนะคะ วิ่งบน 1 ค่ะคุณผู้ชม วิ่งล่าง 2 นะคะ แล้วก็จับคู่ให้ 10 11 12 13 ค่ะ หลัก 1 นี่ก็คือบนค่ะคุณผู้ชม บน 10 11 12 13 ส่วนล่างค่ะคุณผู้ชม 20 21 22 แล้วก็ 23 ค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอเอาไว้เบิ่งเด้อค่ะ ว่าแนวทางมันมีเข้ามีหลุดก็โปรดพิจารณาเอาค่ะคุณผู้ชม ใช้วิจารณาดีๆ ค่ะคุณผู้ชม โอ้ย แมวจะมันอยู่ ดื้อดื้อเอามาใหม่ ลูกซื้อแมวมามันก็มึนค่ะคุณผู้ชม เอาค่ะ แล้วก็ปู่ 07 ให้มางวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม ปู่ 07 เข้าไปที่ 67 นะคะ เข้า 67 ตรงๆ นะคะคุณผู้ชม เอ้ย ไม่ใช่ พูดผิดค่ะ เอ้า ตากับอันเบิ่งอันนี้เนาะค่ะ ขอโทษขออภัยค่ะคุณผู้ชม โอ้ย เข้าที่ 69 ค่ะคุณผู้ชม ผลออก 96 ค่ะ แต่ว่าเข้าตัวกลับนะคะคุณผู้ชม เข้าตัวกลับค่ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชม แนวทางเพิ่นเดินดีอยู่เด้อค่ะคุณผู้ชม ของปู่ 07 ค่ะ ติดตามเบิ่งเอาค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชม จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งแนวทางทางช่องจินตนา Channel นะคะ ขอให้แนวทางหมานๆ ปังๆ ทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง ขอให้ร่ำๆ รวยๆ หมดทุกข์หมดโศกค่ะ คุณผู้ชม ขอให้โชคดีทุกคน สวัสดีค่ะ